SME ดีพร้อมคิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้ ไปรับอากาศดีๆ กันที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมอิ่มเอมกับมะม่วงน้ำดอกไม้หวานชื่นฉ่ำใจ นอกจากลูกสดแล้วยังอบแห้งบรรจุถุง ส่งขายไกลไปต่างแดน
เราไม่ได้เฉพาะพัฒนาเฉพาะธุรกิจของเรา
ครับ
แต่เราสามารถที่จะได้ช่วยชาวบ้าน ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญกว่า เพราะถ้าชุมชนมีงานมีรายได้
อืม
นะครับ มีความสุข
ครับ
เขาก็ยินดีที่อยากทำงานกับเรา
ส่วนใครที่ชอบพักบรรยากาศแบบชิลๆ รับรองมาที่นี่ต้องถูกใจ ทั้งทุ่งนากว้าง และทิวเขาที่เห็นอยู่ไกลๆ แถมใส่ใจสุขภาพ ด้วยการทำเกษตรแบบอินทรีย์
ตอนนั้นมีคนอยากจะเข้ามาทำเกษตรกันเยอะเนาะ
ครับ
ตัดสินใจด่วนพาออกจากงานแล้วมาทำเกษตรพอทำจริงๆทำไม่ได้ฮะร้องไห้กลับบ้านแต่กลับไปที่เดิมไม่ได้ด้วย
อา
โอ้มัน
วันอาทิตย์นี้ 14 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ